ภาพของนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนนับร้อยคนยืนเบียดเสียดกันบนศาลาพักโดยสารเพื่อรอลงเรือนำเที่ยวเป็นภาพที่พบเห็นได้ทุกวันที่ท่าเรือท่าช้างซึ่งถือเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญจากแหล่งท่องเที่ยวบนเกาะรัตนโกสินทร์เพื่อลงเรือล่องชมวัดและโบราณสถานริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา บนท่าเรือเดียวกันยังเป็นจุดลงเรือของคนกรุงเทพมหานครที่สัญจรทางน้ำด้วยเรือด่วนเจ้าพระยา จากจุดที่เราสังเกตการจากกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมองไปที่บริเวณท่าช้างจะเห็นถึงความหนาแน่นของการจราจรทางน้ำนะครับที่มีเรือนำเที่ยวเข้ามาจอดเทียบท่าเป็นจำนวนมากรวมถึงการเดินเรือของเรือด่วนเจ้าพระยานะครับทำให้บริเวณนี้คับคั่งไปด้วยผู้คนนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยโป๊ะมีความหนาแน่นและก็เสี่ยงที่จะล่มออกลงมาครับ ในชั่วโมงเร่งด่วนดูเหมือนโป๊ะเทียบเรือของท่าเรือท่าช้างจะไม่เพียงพอรองรับกับผู้โดยสารจำนวนมากที่เข้ามาใช้ท่าเรือแห่งนี้จนเป็นสาเหตุให้นักท่องเที่ยวไปยืนรอบริเวณโป๊ะเทียบเรือจนเกือบล้นพื้นที่และมีผู้นำภาพไปตั้งกระทู้บนเว็บบอร์ดพันทิปเพื่อชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดเหตุการณ์โป๊ะเรือล่มจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์พร้อมทวงถามถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยของท่าเรือท่าช้าง สอดคล้องกับข้อมูลของพนักงานขับเรือข้ามฟากท่าเรือข้างเคียงท่าช้างที่บอกว่าบ่อยครั้งที่พบพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจำนวนมากลงไปยืนรอเรือบนโป๊ะจนทำให้โป๊ะเอียง
ไอ้พวกเรือเนี่ยไอ้เรือใหญ่เรือมันฟ้า
อ๋อ
นั่นแหละ ชอบลงมาอองล่างกัน
อ๋อแล้ว
กระถายโป๊เอียงแล้วพวกคนเรือลงเรือด่วนลงมามันก็ลงลงไม่ได้
อ๋อ
มันแน่นด้วยข้างบนก็แน่น
ครับ
เที่ยวเห็นไหมล่ะข้างบนก็แน่นเลย
อ่า
นั่นแหละพวกเรือทัวร์นั่นแหละ ผู้โดยสารหรอก
ขณะที่ผู้ใช้บริการเรือด่วนเจ้าพระยาไม่กังวลกับเรื่องโป๊ะล่มเพราะพวกเขาจะลงไปที่โป๊ะเพื่อขึ้นเรือก็ต่อเมื่อมีการส่งสัญญาณจากเจ้าหน้าที่ประจำท่าเรือว่าเรือมาแล้วแต่ก็ยอมรับว่ามีความกังวลกับอุบัติเหตุพลัดตกน้ำขณะขึ้นลงเรือที่ท่าช้างเพราะมีผู้ใช้บริการจำนวนมากกว่าท่าเรืออื่นๆ
แต่ปกติไม่ค่อยมาลงท่านี้สักเท่าไหร่
เพราะอะไร
คนมันเยอะ แออัดไม่ชอบ
กังวลไหมเพราะคนเยอะกลัวว่ามันจะโป๊ะล่มหรือว่า
แล้วก็ กลัวกลัวเพราะว่าเรามีลูกอ่ะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมาพบมาท่านี้สักเท่าไหร่ ไปข้ามท่านู้นมากกว่าท่ามหาราชแต่ว่าตอนนี้ เรือข้ามฟากตรงนู้นก็คนเยอะเหมือนกันใช่มันมีหลายแบบหลาย หลายท่าที่มันมาอยู่รวมกันนะคะ
บางทีเขายืนกันเต็ม บางบางบางคนอาจจะไม่ทัน แต่ถ้าคนที่มาประจำเขาจะรู้ เราก็จะค่อยๆแทรกเข้าไป
จากข้อมูลของกรมเจ้าท่าพบว่าในแต่ละวันจะมีกรุ๊ปทัวร์ต่างประเทศมาใช้บริการเรือนำเที่ยวท่าช้างอย่างน้อย สองร้อย กรุ๊ปและแต่ละกรุ๊ปจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คนทำให้พื้นที่ในศาลาพักผู้โดยสารท่าช้างไม่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวทั้งหมดได้ ขณะที่กรมเจ้าท่ายืนยันถึงความแข็งแรงและมาตรฐานความปลอดภัยของโครงสร้างโป๊ะเรือที่เปลี่ยนมาใช้โป๊ะระบบปิดที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง สี่สิบ คนซึ่งเท่ากับจำนวนคนที่สามารถลงไปยืนบนโป๊ะได้
ในอดีตมันเป็นคล้ายๆชาม ซึ่งถ้าเอียงน้ำเข้าก็จะล่มไปเลย แต่ตรงนี้จะแบ่งเป็นห้อง เวลาน้ำเข้ามันก็จะเข้าในแต่ละห้อง ซึ่งสามารถตรวจสอบได้เรามีมีฝา แต่ละจุดมีฝาเปิดอ่าคอยตรวจสอบน้ำถ้าสมมุติว่าน้ำเข้าเนี่ยเพราะมันก็จะมีอาการเอียงหรืออะไรเนี่ยเจ้าพนักงานผมเจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยเขาก็จะรายงานเข้าไปว่าอ่าอ่าโป๊ะนี้มันมีปัญหาแล้วนะดูห้องนี้มันมีน้ำเข้านะ
ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นที่ท่าเรือท่าช้างทำให้มีการเชื่อมโยงไปถึงอุบัติเหตุโป๊ะล่มที่ท่าเรือพรานกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สามสิบ คนถือเป็นโศกนาฏกรรมทางน้ำครั้งใหญ่ที่คงไม่มีใครอยากให้เกิดซ้ำรอยขึ้นอีก ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพ วุฒิพันธ์เปรมาสวัสดิ์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน